เอ้ยมันต้องเดินมาเดินไปนู่นได้เดินอ้อมไปนู่นอ่ะ
ตรงนี้ใช่ถ้าเดินได้เดินนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าคนนี้มันจะลึกนิดนึง
อ๋อมันเดินได้ใช่ไหม
เดินได้ค่ะแต่ต้อง เนี่ยเดี๋ยวมันมาส่งให้ เจอแล้วค่ะ
มาทอดแห่ พอดีมันเดินเดินมันก็เหมือนชอบดูของเก่าเลยเพื่องัดเจอโผล่ออกมา ตรงนี้ก็เลยงัดขึ้นมาเอาเป็นหัว
คือเราเดินหาของเก่าอะไรไปเรื่อย
แล้วทอดแห่ด้วย
ทอดแห่
ทอดแห่แล้วก็เจองัดไปด้วย <laughs> เจอเพื่อเจออะไรเงี้ย
แล้วเจอแล้วตอนนั้นยังไงตกใจหรือว่าอะไร
<laughs> แล้วก็งัดขึ้นมาอ๋อขมๆเอ้า เอ๊ะแล้วมันมีทรายอยู่เลยเราก็โอ้โห เอาใช้หัวไงหัวคนครับ
ก็เลย
งัดมาวางไว้ตรงนี้
ก็เลยมาวางไว้ตรงนี้
วางตรงนี้ก่อน
พี่เป็นคนมาวางเองฮะ
บอกพี่ชายตำรวจเป็นตำรวจเก่าอยู่ก็เลยบอกเขาบอกต้องแจ้งนะเดี๋ยวเพื่อมีญาติคนให้อะไรเงี้ยออก ก็เลยแจ้งพี่จงเขาก็เลยแจ้งให้
คือพี่ก็มาหาปลาหาอะไร
ทอดแห่ปกติทอดแห่แต่ธรรมดาจะทอดที่ถนนนะไม่ค่อยเดินข้ามอย่างเงี้ย ทอดไปยันท้ายนะธรรมดาจะเดินขึ้นนู้นแล้วจะเดินขึ้นทางนู้นใช่ไหมเราก็เลยเอ๊ะเดินย้อนมาแล้วเดินลงมานี่แหละ ลงมาก็ แล้วก็งัดขึ้นมาเลย นึกว่ามันกลมๆเราก็นึกว่าเป็นไห่ใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเป็นไห่เราก็งัดมาอ๋อเป็น
อ๋อตอนแรกคิดว่าไห่อะไรเป็นกลมๆ
เป็นเพื่อ เราก็เอางัดขึ้นมา ก็เจอเราก็เลย
เฮ้ยมึงออกจากหลุมก่อน
คือ
เอาออกจากหลุมหลุมแล้ว
ทุกทีเคยเจออย่างนี้มั้งไหม
ไม่เจอ
ไม่เคยเจอนะฮะ
ไม่เคยโอ้โหหาตั้งแต่เด็กเลย
ก็ไม่เคยเจอ
<laughs>
อันนี้ขึ้นแล้วนะ
เบื้องต้นยังไงนะฮะ
แล้วเดี๋ยวให้มูลนิธิเก็บไปรักษาก่อน
ดูสภาพของหัวกะโหลกแล้ว
มันเก่า
เป็นไง
กะโหลกเก่า
ไม่มีร่องรอยการ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายรู้ว่าร่องรอย ที่ถูกทำร้ายจากศีรษะนะไม่มี มันเป็นกะโหลกที่สมบูรณ์อยู่แต่มันนานแล้ว เพิ่งมาเจอ
ก็เลยจะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเพื่อจะดูว่าใครจะว่ามีญาติสูญหายอะไรสงสัยว่าจะเป็นญาติของตัวเองก็จะได้นำมาพิสูจน์อัตลักษณ์กัน นะครับ
แค่เจอ
คนทอดแหเขาเจอ มันติดอยู่ใช่ไหมมัน
นี่ว่าอยู่กลางกระบาลนี่กลางกระบาลพอดีเลย
โรยผมไว้ก็ หุ่นนี่นานแล้ว
นานแล้วครับ
นานแล้ว
นานมากแต่ถ้าไม่นาน ก็ตำรวจเก็บ